AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ ทันครับ
สวัสดีค่ะ พัดค่ะ มีคำถามเปิดก่อนเลย
ครับ
ประเทศอะไรเอ่ยที่บอกว่าพอเราไปเที่ยวทีไรนะ กลับมานี่น้ำหนักพุ่งปรี๊ดทุกที
อ๋อ อันนี้รู้เลย ขนมอร่อยมาก
ใช่ อร่อยจนหยุดไม่ได้ ก็ใบ้ให้ว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องนวัตกรรม AI จากประเทศนี้เนี่ยแหละค่ะ
อ่า เดาไม่ยากเลย ไต้หวันนั่นเอง วันนี้เราจะพาไปสำรวจวงการ AI ในไต้หวันกันครับ ดูว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง
อืม
โดยเฉพาะเรื่องที่เขาเอา AI มาใช้กับสิ่งแวดล้อม พลังงานสะอาดอะไรพวกนี้
ใช่เลยค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่าไต้หวันเขามีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่ โดยเฉพาะบริษัทหนึ่งชื่อ Thingnario
Thingnario
ใช่ค่ะ Thingnario ที่เขาใช้ AI จัดการเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ได้แบบต้องบอกว่าฉลาดมาก
น่าสนใจครับ แต่ก่อนไปถึงตรงนั้นมาดูภาพรวม AI ไต้หวันกันนิดนึงก่อน คืออย่างที่รู้กันไต้หวันนี่เรื่องฮาร์ดแวร์เขาแข็งมาก พวกชิปเซมิคอนดักเตอร์นี่คือระดับโลกเลย
ใช่ค่ะ อันนั้นคือจุดแข็งเขาเลย
แต่พอมาเป็นเรื่อง AI ซอฟต์แวร์ปัญญาประดิษฐ์เนี่ย ก็มีความท้าทายอยู่บ้าง
มีอะไรบ้างคะ
อย่างเรื่องขาดแคลน GPU ที่เป็นหัวใจสำคัญของการเทรน AI หนัก
อ๋อ ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
ๆ แล้วก็เรื่องข้อมูลภาษาจีนตัวเต็ม ซึ่งอาจจะมีน้อยกว่าฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็คนเก่งๆ ก็อาจจะโดนบริษัทเทคใหญ่ๆ ดึงตัวไปบ้าง
อืม นั่นก็เป็นปัญหา แต่เขาก็สู้ค่ะ คือพยายามหาทางเอา AI ไปปรับใช้ในอุตสาหกรรมที่เขาถนัด หรืออุตสาหกรรมเฉพาะทางมากขึ้น
ไม่ใช่แค่ตามเทรนด์เฉย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ตามเทรนด์แต่เอาไปแก้ปัญหาจริง ๆ จังๆ อย่างมีบริษัท AgriTalk ที่ใช้ AI ทำเกษตรอัจฉริยะ
ๆ AgriTalk
ค่ะ ช่วยให้ผลผลิตดีขึ้น ใช้ปุ๋ยแม่นขึ้น ดีต่อดินด้วยนะ
แต่พระเอกของเราวันนี้คือ Thingnario
ใช่ค่ะ ขอเน้นที่ Thingnario เลย เพราะเขาเป็นเหมือนเบอร์หนึ่งด้านการตรวจติดตามโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในไต้หวัน
เขาทำอะไรบ้างครับบริษัทนี้
เขาพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งชื่อโฟตอนค่ะ โฟตอน
โฟตอน
เลย
แล้วมันทำงานยังไงไอ้โฟตอนเนี่ย
หลักๆเลยคือมันผสม AI เข้ากับ IoT ค่ะ
Internet of Things พวกเซ็นเซอร์ อุปกรณ์เชื่อมเน็ต
ใช่ใช่ เอาข้อมูลจากเซ็นเซอร์ตามแผงโซล่าร์หรืออุปกรณ์ต่างๆ ในโรงไฟฟ้า มาวิเคราะห์ด้วย AI
เพื่ออะไรครับ
เพื่อจะดูว่า เอ๊ะ แผงไหนกำลังจะเสียหรือเปล่า หรือมีตรงไหนทำงานผิดปกติไหม AI มันช่วยคาดการณ์ได้
อ๋อ คือรู้ล่วงหน้าได้เลย
ใช่ค่ะ ให้ทีมซ่อมบำรุงเข้าไปแก้ได้ทันท่วงที ไม่ต้องรอให้มันเสียไปก่อน
ลด downtime ไปได้เยอะ
ถูกต้องค่ะ เขาเคลมว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไฟได้ถึง 12-20%เลยนะ
โห 12-20%นี่เยอะมากนะสำหรับโรงไฟฟ้า
เยอะมากค่ะ แล้วก็ยังมีระบบพยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ด้วยล่ะ หรือ Solar Power Forecast
อันนี้คำนายว่าพรุ่งนี้แดดจะดีไหม
ประมาณนั้นค่ะ แต่ล้ำกว่านั้นคือใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลจากโรงไฟฟ้าจริง ๆ ควบกับข้อมูลดาวเทียม แล้วก็ข้อมูลพยากรณ์อากาศ
เพื่อให้รู้ว่าจะผลิตไฟได้แค่ไหนล่วงหน้า
ใช่ค่ะ แม่นยำพอสมควรเลย ช่วยให้การไฟฟ้าวางแผนจัดการระบบได้ดีขึ้น
ยังมีอะไรเจ๋งๆ อีกไหมครับ
มีอีก เทคโนโลยีที่ชื่อ Virtual Pyranometer
Virtual Pyranometer เครื่องวัดแสงเสมือน
ใช่เลย ปกติต้องมีเครื่องวัดความเข้มแสงติดที่หน้างานใช่ไหมคะ
ครับครับ
อันเนี้ยไม่ต้องค่ะ ใช้ AI กับภาพถ่ายดาวเทียมประเมินปริมาณแสงอาทิตย์ในพื้นที่นั้นๆ ได้เลย
โหล้ำมาก ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องวัดจริงเสียหรือสกปรก หรือโดนบังแดดอะไรแบบนี้เลย
ใช่เลยค่ะ เป็นการใช้ AI แก้ข้อจำกัดทางกายภาพจริง
สุดยอด และเห็นว่ามีแพลตฟอร์มใหม่ด้วย
ๆ ใช่ค่ะ ล่าสุดเลย เขาเปิดตัวแพลตฟอร์มซื้อขายพลังงานสะอาดที่มี AI Agent
AI Agent
ค่ะ เหมือนเป็นผู้ช่วย AI อัจฉริยะ คอยจัดการเรื่องซื้อขายพลังงานสีเขียวให้เลย แบบอัตโนมัติ
โห คือ AI มาช่วยเทรดพลังงานให้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำให้มันง่ายขึ้น สะดวกขึ้น เชื่อมกับพวกมิเตอร์ไฟฟ้าอัจฉริยะโดยตรง
น่าสนใจมากครับ แล้วผลงานจริง ๆ ของ Thingnario ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ ตอนนี้ดูแลโรงไฟฟ้าโซล่าไปแล้วกว่า 5,100 แห่ง
5,000 กว่าแห่ง
ค่ะ กำลังผลิตรวมๆกันก็ 3.5 กิกะวัตต์แล้ว
หู เยอะมาก
เฉพาะในไต้หวันเองเนี่ย ส่วนแบ่งตลาดก็ปาเข้าไป 43%แล้ว
เกือบครึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็จัดการข้อมูลจากอุปกรณ์ IoT เป็นแสนๆชิ้นแบบเรียลไทม์เลย
แล้วเขาอยู่แค่ในไต้หวันหรือเปล่าครับ
ไม่อยู่ค่ะ ขยายไปหลายที่แล้ว ทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ญี่ปุ่น อเมริกาใต้
มีไทยด้วยไหม
มีค่ะ มีประเทศไทยด้วย ล่าสุดก็เพิ่งมีข่าวเซ็นสัญญากับ Gulf บ้านเรานี่แหละ
อ้าว จริงเหรอครับ กับ Gulf Energy
ใช่ค่ะ เอา AI ของ Thingnario มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการสินทรัพย์ด้านพลังงานของ Gulf
น่าสนใจมาก พอฟังทั้งหมดแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเด่นชัดขึ้นมาเลยก็คือ AI มันไม่ได้อยู่แค่ใน lab หรือเป็นแค่โมเดลภาษาใหญ่ ๆ ที่เราฮิตๆคุยกันแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แต่มันกำลังถูกเอามาใช้แก้ปัญหาจริง ๆ ในโลกธุรกิจ ในอุตสาหกรรมแบบเฉพาะทางมาก ๆ อย่างเรื่องพลังงานเนี่ยชัดเลย
ถูกต้องเลยค่ะ คือตัวอย่างของ Thingnario มันโชว์ให้เห็นว่าพอเอาความรู้เฉพาะทางลึกๆ อย่างเรื่องโซลาร์เซลล์ เรื่องการจัดการพลังงานมาบวกกับพลังของ AI เนี่ย
มันสร้าง Impact ได้จริง
ใช่ค่ะ ทั้งในแง่ธุรกิจคือประสิทธิภาพมันดีขึ้น ลดต้นทุนได้ แล้วก็ในแง่ความยั่งยืนด้วย การมี AI agent มาช่วยจัดการซื้อขายพลังงานอีก นี่ก็ยิ่งชัดว่า AI มันเข้าไปอยู่ในส่วนที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
สรุปสั้นๆก็คือ วันนี้เราเห็นภาพว่าสตาร์ทอัพ AI ของไต้หวัน เขากำลังหาทางของตัวเอง สร้างนวัตกรรมที่มันแก้ปัญหาได้จริง โดยเฉพาะใน sector พลังงานสะอาดอย่าง Thingnario ที่ใช้ AI มาทำให้พลังงานแสงอาทิตย์มันดีขึ้น เก่งขึ้นจริง
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าถ้า AI มันเข้ามาช่วยจัดการพลังงานหมุนเวียนได้เก่งขนาดนี้ตั้งแต่ผลิต คาดการณ์ยันซื้อขายเนี่ย
ๆ ครับ
มันอาจจะเป็นตัวเร่งสำคัญเลยไหมที่จะทำให้โลกเราเปลี่ยนผ่านจากเชื้อเพลิงฟอสซิลไปสู่พลังงานสะอาดได้เร็วกว่าที่เราเคยคิดกันไว้หรือเปล่า
โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อดูนะครับ แล้วกลับมาเจาะลึกเรื่องราวเทคโนโลยีดีๆ แบบนี้กันได้ใหม่พรุ่งนี้7โมงเช้า
ใช่ค่ะ7โมงเช้าค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
AI. Podcast. Worldwide.